พรรคประชาชนวันนี้ขอ ร่วมอภิปราย ญัตติด่วนที่เกี่ยวข้องกับการโกงกินชาติก็คือเรื่องสแกมเมอร์ วันนี้ อเวทขอมาในโมเดล scam สี่ตัวอักษร S C A M มาเริ่มที่ S ตัวแรกครับทำไมเราถึงได้ลำบากชีวิตพวกเราถึงได้เป็นแบบนี้ โดยเฉพาะพี่น้องประชาชนเพราะ S ตัวแรก มันแสดงถึงคำว่า sad ครับ sad S A D sad แปลว่าเศร้า เศร้าทั้งชีวิต และเศร้าทั้งทรัพย์สิน เพื่อนๆโอเอ็ดพูดไปเยอะมากเลยครับ เคสมาถึงปัจจุบัน สี่ห้า ปีเนี่ยมีเป็นล้านคดี แล้วที่สำคัญกว่าแสนล้านบาทสูญเสียไปกับสแกมเมอร์ ถ้าเราพูดถึง Big Five ของสแกมเมอร์อันดับที่หนึ่งก็คือการโกงด้านการซื้อสินค้า อันดับที่สองเป็นการโกงให้ไปหาเงินจากการหลอกให้เราไปทำงาน อันดับที่สามเป็นการให้เราลงทุนหรือการกู้นั่นเองสี่ก็เช่นกันพวกคริปโตต่างๆ และห้าหลอกว่าเราได้รางวัล แล้วสุดท้ายเราก็โดนหลอก Big Five นี้รวมแล้วไม่ต่ำกว่า สามแสนคดี เงินไม่ต่ำกว่า สามถึงสี่หมื่นล้านบาท นี่คือคำว่าเศร้า ที่เกิดในประเทศไม่จบสักที เล่าต่อว่าทำไม มาถึงตัวที่สอง คือคำว่า C C ในตัวนี้เอาเวทขอใช้ โออยู่ในกมธหรือคณะกรรมาธิการคุ้มครองผู้บริโภคโอเวทอยากใช้คำว่า consumer protection หรือการปกป้องผู้ที่เป็นผู้บริโภค เราได้เชิญหน่วยงานนับไม่ถ้วนครับเรื่องเกี่ยวกับพวกสแกมเมอร์กู้เงิน เรื่องที่มีการโกงผ่านออนไลน์เยอะจริงๆ ไม่ต้องบอกเลยครับว่าเราเชิญหน่วยงานไหนบ้าง สรุปออกมาว่าตัว C ที่เราสามารถจะใช้ได้ มันมีการป้องกันอยู่ประมาณ สาม สี่ หรือ สาม สี่ ทุกหน่วยงานบอกพี่ๆตำรวจก็บอกว่า C ตัวแรก คือเราต้องมีการเช็คข้อมูล เช็คว่าที่มามาอย่างไร พอเราเช็คเสร็จก็ไปที่ C ที่สอง คือคำว่า Certify Certify คืออะไร คือการจะให้ใบอนุญาตกับเว็บไซต์ต่างๆเหล่านั้น ถ้าเขาไม่ได้รับใบอนุญาตก็ทำ C ที่สามไปเลย ก็คือ cancel ท่านท่านประธานจะเห็นว่ามันมีความผูกพันกันระหว่างเช็ค Certify และ cancel ถ้าทำตามนี้ได้เนี่ยมันจบ ยังไงก็ไม่มีทางหลอกกันได้ แต่มันก็เป็นแค่ปลายทางครับท่านประธาน เพราะมันมี C ที่สี่เข้ามา มันทำให้ สาม C นี้มันกระเด็นหายไป และ C ที่สี่มันยิ่งใหญ่ในประเทศนี้เหลือเกิน นั่นคือคำว่า corruption แปลว่าการโกงกินระดับชาติที่มันยังคงเกิดขึ้นในประเทศไทย ขออนุญาตไปที่ตัว A ตัวที่สาม A ในที่นี้มันคือคำว่าอะไรท่านประธานครับ A มันคือคำว่า authority authority แปลว่าอำนาจ อำนาจควรจะอยู่ที่ใคร อยู่ที่รัฐบาลไหม อำนาจควรจะอยู่ที่เจ้าหน้าที่ข้าราชการไหม อยู่ที่พี่ๆตำรวจไหม อยู่ที่ ดี อี ไหม อยู่ที่กระทรวงที่เป็นกระทรวงที่ต้องรับผิดชอบ ด้านความมั่นคงไหมอะไรก็แล้วแต่ สุดท้ายดูทรงแล้วอำนาจจริงๆ น่าจะอยู่กับโจรซะมากกว่า เพราะเราเองเพิ่งได้ยินคำพูด หนาหูเหลือเกิน คือการว่าโจรปราบโจรไว้คงไม่ต้องเน้นคำนี้แล้ว เพราะฉะนั้นคำนี้เนี่ยมัน ทำให้เราสะท้อนในใจครับท่านประธานเพราะสุดท้ายแล้วประเทศเราจะอยู่กันแบบนี้จริงหรือเปล่า ก็มาสู่ตัว M สุดท้ายเพื่อไม่ให้เสียเวลา M สุดท้ายอเอขอใช้คำว่าอะไร เมื่อกี้นี้ขออนุญาตรีวิวนะครับ S คือเศร้า sad A คือ consumer แต่สุดท้ายแล้วมันก็คือคำว่า corruption นั่นเอง ที่มันยังไม่ไปไหนประเทศไทยเนี่ย ต่อมาคือตัว A คือ authority แปลว่าอำนาจที่แท้จริง ไม่ได้เอามาปกป้องประชาชน ไปปกป้องโจรหรือเปล่า กลับไปที่ตัว M M O A ขอใช้คำว่า mule account mule แปลว่าอะไร mule account แปลว่าบัญชีม้า หลายท่านอาจจะคิดว่า horse account จริงๆมันคือคำว่า mule แปลว่าลา ไอ้บัญชีม้าท่านประธานครับ สี่ห้า ปีที่ผ่านมาท่านประธาน มันมีอยู่ประมาณหนึ่งล้านสี่แสนบัญชี แล้วในหนึ่งล้านสี่แสนบัญชีโอ้ยก็ถามเพื่อนพี่ตำรวจว่ามีคนเกี่ยวข้องกี่คนเขาตอบว่าประมาณแสนกว่าคนนั้นเฉลี่ยหนึ่งคนจะมีบัญชีม้าประมาณสิบบัญชี สุดท้ายแล้วมันก็ไม่ไปไหนสักที ยิ่งปราบมันก็ยิ่งเพิ่ม ยิ่งปราบมันก็ยิ่งเพิ่มเฉลี่ยต่อวันท่านก็ไปดูสถิติได้ประมาณเจ็ดสิบล้านบาทที่คนไทยโดนหลอกต่อวัน แสดงว่าไอ้บัญชีม้าเนี่ยที่มันปราบไม่ได้เนี่ยเพราะเรามีรัฐบาลม้าหรือเปล่า หรือเพราะเรา มีนายกม้าหรือเปล่า หรือเพราะเรา มีรัฐมนตรีแบบม้าม้าหรือเปล่า นี่แหละครับท่านประธาน ในพรรคประชาชนอย่างอเอเนี่ยหรือพรรคก้าวไกลเนี่ยและอดีตเนี่ยคือพรรคอนาคตใหม่เนี่ยเราเข้ามาณจุดนี้เนี่ยเราเข้ามาต้องการที่จะเอาจริงกับทุนผูกขาด แต่ตอนนี้อเอมองทรงแล้วมันไม่ใช่ทุนผูกขาดแล้วมันคือทุนเทาผูกขาดที่มันยังจัดการไม่ได้สักทีหนึ่งทีนี้ก็เลยถามว่าจะทำยังไงดีงั้นก็ต้องขอได้เรียนท่านประธานครับว่าสุดท้ายนี้เนี่ย จะเอาจริงเอาจังกับทุนผูกขาดหรือพวกที่เป็นสแกมเมอร์ได้ เหลือแค่วิธีเดียวครับท่านประธานครับก็คือต้องมีรัฐบาลประชาชนเท่านั้นเพราะเราเอาจริงเพราะเราเอาอยู่และเพราะเรามีเรา ไม่มีเทาอีกต่อไป